สุภาษิตที่ว่าปลาหมอตายเพราะปากมันเป็นความจริงอีหลีบ่ค่ะพี่น้อง ล่าสุดเลยนะคะ ได้ไปเห็นมามีคอมเมนต์หนึ่งที่เคยเป็น FC แพรวพราวแสงทองแล้วก็แบบว่าเป็น FC ที่ติดตามแพรวพราวมาโดน จู่ๆได้หันไปติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะเหตุผลนี้ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า FC ลดลงไปนะคะ บ่ว่าสิเป็นหนึ่งคน สองคน ถามว่ากระทบเขาเจ้าบ่ มันก็บ่กระทบเขาเจ้า แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า มันก็ไม่ดีเนาะ คนอันฟอลเราอะเนาะ อันฟอลหนึ่งคนบ่อยๆ บ่อยๆเข้า หนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน 10 คน 1,000 คน 10,000 คนก็ถือว่ากระทบนะคะทุกคน แล้วก็กระทบงานไปนำ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ สิเอามาบอกให้ฟัง เรื่องนี้นะคะทุกคนคือ เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยมาโผล่คอมเมนต์นะคะ ได้มีการมาพูดในคลิปวิดีโอ โอ้โห ย้อนกลับไปเลยนะ ตั้งแต่ยังไม่คบกัน ตั้งแต่ยังไม่ประกาศแต่งงานกัน แต่เพิ่งมาคอมเมนต์เพราะว่านะคะ เพราะว่าจู่ๆก็มาพูดถึงคลิปนี้ คือคอมเมนต์นี้เนี่ยบอกว่า เราเองเนี่ยก็เคยเป็น FC นางนะ แต่ตอนไลฟ์สดคู่กับซันตอนที่เขายังไม่ได้คบกันอย่างเป็นทางการ เราเนี่ยเคยไปคอมเมนต์ชื่นชมนาง ถามนางดีๆว่า น่ารักจัง เป็นแฟนกันหรือยังคะ โดนนางตอบกลับว่าอย่าเสือก ถ้าเป็นเดี๋ยวบอก เราเนี่ยเสียความรู้สึกมากเลย ก็เลยหันมาติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สุขภาพจิตดีขึ้นเยอะ เห็นความเจริญหูเจริญตา เนี่ย คนก็เลยว่าปลาหมอตายเพราะปากแท้บ่ เดี๋ยวจะแบบว่ามันมีนะคะ ก็คือมันมีคำพูดนี้จริงๆ
บอกไม่ต้องเสือก
ใช่ ถ้าสักวันเป็นเดี๋ยวบอกครับผม นะ รอบอกแล้วกันครับ ถ้าเป็นนะครับ
ก็คือสักวันเป็นเดี๋ยวบอกไม่ต้องเสือกประมาณนี้เนาะ คือมันก็เลยทำให้เขาเสียความรู้สึก เพราะว่าเขาเนี่ยถามด้วยความชื่นชมจริงๆว่ามันน่ารัก เป็นแฟนกันไหมนู่นนั่นนี่ แล้วบัดที่นี่นะคะ ก็เลยแบบว่าพอกลับกลายเป็นว่ากลับมาหันมาติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทำให้มีความเจริญหูเจริญตามากขึ้น นี่จึงทำให้แบบว่าโอ้โห คนขุดออกมาเยอะแยะมากมายว่าสองคนเนี้ย แบบว่าสามีภรรยาคู่เนี้ยทำไมตามปลาหมอตายเพราะปากมันจริงหรือเปล่า อันนี้ก็วิเคราะห์กันเอาเองนะคะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ประโยควลีเด็ดเลย ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงแล้วประมาณเนี้ย คนก็เอาไปเป็นประเด็นเยอะแยะมากมายว่าทำไมเป็นศิลปินเป็นบุคคลสาธารณะ ทำไมคุณถึงมีคำพูดแบบนี้ ทำไมคุณไม่ให้เกียรติ FC ไม่ให้เกียรติคนที่เข้ามาคอมเมนต์คุณบ้างนะคะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมา แต่ก็ดูเอานะคะ ดูนานๆนะคะ ทุกคนในทุกๆเรื่อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าถ้าไม่อยากให้คนอื่นมาเสือกในเรื่องชีวิตเนี่ย ก็ไม่ต้องมาหากินอยู่กับเรื่อง Facebook นะคะ ไม่ต้องมาอยู่กับ Facebook ไม่ต้องมาอยู่กับโลกออนไลน์ ตั้งค่าอะไรเป็นส่วนตัวหมดเลย เขาจะได้ไม่เข้าไปยุ่ง บางคนก็บอกแบบนี้ บางคนก็บอกว่า ทำไมศีลเสมอกันจัง สองคนนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่ามันไม่แปลกใจหรอกที่จะทำอะไรก็ไม่ปัง ไม่เป็นแบบที่พูดนะคะ ก็คือพูดอะไรก็มีออกมาแต่ในทางที่ไม่ดีนะคะ ทุกคนจะยอมรับกี่โมงว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ขึ้นเต็มฟีดไปหมดเลย ตัดไปไหนก็มีแต่เจอสองคนนี้ที่พูดไม่เพราะ บ้างก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน คือก็เชื่อว่าคนที่เขาเข้ามาเป็นประเด็นในแบบนี้มันก็โอ้โห กระแสถาโถมเข้ามาเยอะมากๆ แล้วทำสำหรับแพรวพราวแสงทองในช่วงนี้เองเนี่ย กระแสเนี่ยโอ้โห เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยับเขยื้อนไปไหนก็เป็นดราม่าไปหมดซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำตนเองเอง FC ทำให้หรือว่าแบบว่า ตุยเพราะ FC หรือว่าตุยเพราะปากตัวเองแบบนี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ FC เนี่ยไปทำนั่นทำนี่คนนั้นคนนี้บ้าง หรือว่าการที่ตนเองนี่แหละ เวลามีคนมาถามก็มีการตอบเขาด้วยความที่ไม่สุภาพนะคะ แล้วก็มีอีกอะไรอีกล่ะที่มันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา คนก็เลยกลายเป็นว่ามันมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด แล้วคนที่เกลียดเนี่ยเขาขุดแบบ ยิ่งกว่าแม็กบ่เป็นแมคโครตัวละเพิ่นนี่ยังแมคโครไหม ยิ่งกว่าแมคโครอ่ะ ขุดจนถึงนู่นแหละน้ำบาดาลพุ่งออกมานู่นแหละ ขุดค่ะขุดแน่ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาเรื่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยเห็นว่าไปเกาหลีก็มีดราม่าออกมา ว่าไปตามคนนั้นตามคนนี้บ้างนะคะ หรือว่าการแต่งตัวล่าสุดเนี่ยแฟชั่นลุคแรกของแพรวพราวแสงทองในการไปเกาหลีก็คือเป็นชุดแบบว่าเหมือนนักกีฬาเกาหลีญี่ปุ่นบ่ฮู้ว่าชุดอีหยังบ่รู้จักชื่อหรอกค่ะ แต่บางคนก็บอกมันไม่เข้ากับเธอ เธอมันแก่แล้วจะไปใส่อะไรแบบนั้น ใส่แล้วเหมือนนางเอก AV บ้างแหละ ใส่แล้วเหมือนโอ้ยเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นชุด หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วชุดสีขาวๆนะคะ ที่ทางแพรวพราวแสงทองได้มีการใส่ในการไปถึงเกาหลีเกาใจในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีการวอล์กเยอะแยะมากมาย นี่ชุดนี้ นี่ชุดนี้ แค่ใส่ชุดนี้ก็มีกระแสนะ แพรวพราวแสงทองเขาบอกว่าใส่ไม่คือนะคะ ไปเกาหลีแฟชั่นแบบว่ามองมาแต่ไกลรู้เลยว่าเป็นคนไทยเขาบอกแบบนี้นะคะ ทุกคนคือแฟชั่นที่แบบว่าในช่วงนี้มันก็ไม่ได้เป็นฤดูหนาวนะ มันก็ไม่ได้แต่งตัวอะไรเวอร์มาก แต่ว่ามาแต่งแบบนี้เขาบอกว่ามันเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เป็นดราม่าขึ้นมาเรื่อยๆ ยังก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายทุกฝ่ายนั่นแหละ แล้วถามว่าในเรื่องที่ว่าจะมีคนมาติดตามไหมไม่ติดตามอันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของทางชาวเน็ตนะคะ ว่าจะติดตามต่อหรือไม่อย่างไร เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ มีสมองเนี่ยสามารถแบบว่าคัดกรองได้ว่าอันไหนควรติดตาม อันไหนไม่ควรติดตาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวในวันนี้ที่อยากมาเสนอทุกคนดูว่าเออนี่แหละสุภาษิตไทยที่ว่าปลาหมอตายเพราะปากเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่า ช่วยกันคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพเรียบร้อยด้วยนะคะ